แอฟสวยไหมคะ
สวยมากครับ
ถือเป็นวาเลนไทน์แรกไหมคู่เรา
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับจะพูด
คนก่อนเราก็เป็นตำนานของวาเลนไทน์มาตลอด
อ๋อปารองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ย
เออปีนี้ไม่ต้องปาแล้วนะ
<laughs> ปีนี้ไม่ต้องปาแล้ว ครับปามาเลย ปามาเลย
แต่เราน่าจะปาหัวใจ
ครับผม
ปาหัวใจ
แล้วก็ส่งมอบความรักกลับไปให้เขา โอ้ผมว่าไม่มีปัญหานะครับผมว่าแล้วตัวพี่เขาก็เป็นคนที่ง่ายๆอยู่แล้วกับเรื่องอาหารอะไรพวกนี้ครับเราก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไปที่ที่มันส่วนตัวหน่อย หรือยังไงเดี๋ยวดูอีกทีครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องปรึกษากับพี่เขาก่อนว่า
แต่ว่าก่อนล่วงหน้า
วันตรงครับวันตรง
ไม่รับงานเลย
งานไม่มีครับไม่มีครับ
วันพุธที่
แต่ในฐานะที่เราอ่ะเป็นหัวหน้าแก๊งวาเลนไทน์
หัวหน้าแก๊งวาเลน
หัวหน้าแก๊งวาเลนไทน์
ค่ะ
โอ้หัวหน้าแก๊งวาเลนไทน์นี่ต้องให้เจเจต้าหนึ่งมั้งไม่ให้ผมหรอกเนี่ยคุณที่มอบตำแหน่งให้นะถึงแม้ว่าผมไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าเป็นหัวหน้านะครับผม ก็คืนครับคืน
เอาแล้วจะ
ผมตอนนี้ผม happy ครับผม
เอาอวยพรคนโสดหน่อยค่ะ
อวยพรคนโสด
โอเคไหมคะ
อวยพรพี่แจ็คหน่อย
เออ
ขอให้เจอคนที่ ใช่เร็วๆนะครับผม basic basic ดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวโดนปารองเท้าใส่ครับ อ๋ออันนั้นเป็น footage จากมือถือของตัวละคร
อ๋อเหรอ
นะเชนครับผมคือเหมือนกับซีนนั้นน่ะคือพี่เขตให้ผม improvise เพราะว่ามันเป็นตอนแรกมันต้องเป็นซีน montage ไม่ได้จะเก็บเสียงอะไร แล้วเหมือนกับพี่เขาพูดมันเป็นเหมือนสถานที่โบราณวัตถุอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับแล้วพี่เขาก็พูดเออ ของเก่าเนาะสวยจังเลยอะไรเงี้ยอยู่ๆไอเดียมก็ผุดขึ้นมาก็เลยหันกล้องไปหาพี่เขาว่าเออสวยสวยใช่ครับสวยดีครับ
ค่ะ ค่ะแล้วละครที่อยู่นานๆมันสวยเนาะ
ประมาณ สวยครับสวยครับ
มันมีคุณค่ามีคุณค่า
มีคุณค่ามากๆครับ
พูดถึงละครอะไรเงี้ย
ครับ
เป็น feedback เป็นไงบ้างคะ
ก็ถือว่าดีเลยครับก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับแล้วก็รู้สึก enjoy แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่มีคน happy กับซีนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใดๆเนาะหรือว่ากับซีรีส์ทั้งเรื่องก็ตามนะครับผม ก็อย่างที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งแหละครับทุกๆงานเนาะเวลาเราตั้งใจทำงานแล้วมีคนที่แบบชอบเงี้ยมันปลื้มใจอยู่แล้ว อย่างที่เคยบอกครับผมว่าชีวิตจริงเขินกว่าครับผม
จริงเหรอแต่ว่าในละครมันดูเด็ดเผ็ดร้อนเหมือนกันนะคะ
อ๋อครับก็ตามนั้นเลยครับ อันนี้ตามเนื้องานครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับตอนทำงานเราก็เต็มที่ครับตอนทำงานเราก็ไม่ได้คิดว่าจะไปนอกเรื่องอะไรครับก็ถือว่าการเวิร์กช็อปได้ผลครับผมดีครับการเวิร์กช็อปที่ผมเคยโทรไปหาพี่เขาครับ